ใครที่ใช้ ais อยู่นะคะ ตอนนี้ ais มีให้แลกของพรีเมียม คอลเลคชันนี้นะคะ เป็นน้องมะม่วงค่ะ นี่เราก็แลกมาหลายแบบเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาโชว์ให้ดูว่าแลกยังไง แล้วก็มีอะไรบ้างที่น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ลีก็แลกนะคะ เป็นแก้วมาสองแบบนะ มันจะมีแบบนี้แต่ว่าเป็นสีเขียวด้วยนะคะ วิธีทำนะคะก็คือให้เข้ามาที่นี่เลย My ais นะคะ เสร็จปุ๊บให้เลื่อนมาตรงคำว่าสิทธิพิเศษ แล้วก็ไปตรง Premium Delivery นะคะ นี่ มันก็จะมีที่ติดโทรศัพท์ มีกระเป๋า มีกระบอกน้ำนะคะ เสื้อ แล้วก็มีนี่ร่มนะคะ แบตสำรองนะ เราก็จะใช้คะแนนที่เรามีนะคะ มาแลก แล้วเขาก็จะส่งมาให้ฟรีเลย น่ารักมาก คอลเลคชันน้องมะม่วงนะคะ นี่ จะโชว์ให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ เป็นสีครีม ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก คือเราเป็นคนที่ชอบน้องมะม่วงอยู่แล้ว แล้วก็แบบเห็นแล้วก็คือมันจึ้งมาก นี่ เป็นแก้วเก็บความเย็นเอาไว้ใส่กาแฟกาแฟใดๆนะคะ ใครที่ใช้ ais อยู่แล้วมีแต้มก็อย่าลืมไปใช้กันนะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อน น่ารักมาก